Galaxy Update วันนี้นะครับทาง Samsung Mobile ครับเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับที่ใช้โซเชียลมีเดีย
ครับ
นะครับมาร่วมแต่งหนังสือร่วมกัน
อ่ะฮะ
อ่าเท่ๆเลยนะครับปกติแล้วหนังสือเนี่ยก็คือจะต้องมีมีผู้แต่ง
ครับ
ผู้เขียนอาจจะมีคนสองคนบ้างก็ว่าไปแต่ตอนนี้ครับเขาบอกว่าทำเป็น
ใช่ครับ
Social Book เลยคุณแก
ครับผม
Social Book ก็คือเราทุกคนสามารถร่วมกันแต่งหนังสือเล่มนี้ได้
เป็นโมเดลถ้าเกิดว่าเป็นนักการตลาดจะคิดคุ้นๆกับคำว่า crowdsourcing
ครับ
ครับผม
ก็คือเขาจะเอาคอนเทนต์จากคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับโดยมีคอนเซปต์ที่ว่าในช่วงชีวิตของเราเนี่ยที่เราใช้ชีวิตกันมาเนี่ยเรามักจะเคยได้รับคำแนะนำดีๆ
ครับ ใช่ฮะ
และคำแนะนำที่ดีที่สุดที่คุณเคยได้รับในชีวิตคุณเนี่ยคืออะไรคือเรียกว่าวรรคทองเลยอะที่คุณเคยได้รับมาของคุณแก่ก็อาจจะมีว่าเออใครเคยมีผู้ใหญ่เคยแนะนำอะไรมาอะไรเงี้ยฮะ
ครับ อืมใช่ครับ
ก็เอาคำแนะนำตรงนั้นแหละครับที่เรียกว่ามีประโยชน์ในการใช้ชีวิตเนี่ยเอามาแชร์นะครับทาง Twitter นะครับแล้วก็ติดแท็ก Best Advice
อ่ะฮะ
นะครับก็คือเราก็พิมพ์คำแนะนำที่เราเคยได้รับมาเนี่ยแล้วก็ใส่แท็ก
ใช่ครับ
Best Advice นะครับทางทีมงานของ Samsung Mobile แล้วก็สำนักพิมพ์ Salmon เนี่ยนะครับเขาก็จะ ไปหา
ครับ
รวบรวมนะครับ
ใช่ครับ
หาหนึ่งร้อยเอ็ด คำแนะนำ
เด็ดเด็ด
มารวมกันนะครับเป็นหนังสือ
อ่ะฮะ
Social Book เล่มแรกเลยนะครับแล้วก็จะวางจำหน่ายทั้งบนออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ภายในสิ้นปีนี้
ครับ อืม
อืมที่สำคัญก็คือรายได้ทั้งหมด
ครับ
แบบไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะครับสมทบมูลนิธิกระต่ายในดวงจันทร์นะครับซึ่งก็เป็นมูลนิธิที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่จะทำให้เยาวชนเนี่ยรับรู้ความสำคัญของธรรมชาติ
ใช่
นะครับก็สามารถส่งคำแนะนำ Best Advice นี้นะครับได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
มีเวลาอีกประมาณตอนนี้ก็คือสักยี่สิบวัน
อ่า
ยี่สิบวันนะครับ
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับที่ที่ใช้โซเชียลมีเดียใช้
อืม
Twitter นะครับมาร่วมแต่งหนังสือเล่มนี้ด้วยกันครับ
นะครับ ครับผมนี่คือ DigiLife ช่วงแรกของรายการนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วมาพบกับช่วงที่สองของรายการครับ
ครับ